วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จำนวนอีก หกแสนสี่หมื่น ราย สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือวันนี้นะคะก็คือเป็นวันสุดท้ายของการโอนเงินจำนวน ห้าพัน บาทในล็อตแรกแล้วนะคะ ระยะเวลา สาม เดือนในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับวันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลังก็ได้มีการโอนเงินจำนวน หกจุดสี่ แสนรายนะคะ รวมตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เมษายน เป็นระยะเวลา สาม วันใช้เงินไปเป็นจำนวน แปดพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ โดยในวันนี้จะมีการแจ้งผลผ่านทาง เอส เอ็ม เอส และโอนเงินจำนวน ห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนมาตรการรับเงินเยียวยานะคะ ทั้งนี้ในส่วนของประชาชนที่ลงทะเบียนกว่า ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านคน แต่ยังไม่ได้รับเงิน ก็สามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วกดตรงคำว่าตรวจสอบสถานะ เพื่อเช็คว่ากำลังดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้ว ต้องรอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม โดยจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งรายละเอียดเพื่อขอให้ประชาชนกรอกข้อมูลเพิ่มเติม ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไป จากนั้นหากผ่านก็มีโอกาสได้รับเงินในล็อตที่สองนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ คนไหนที่ได้รับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ